นะครับมีระหังอะไรนะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องครูหนูสาพีอีกแล้วนะคะ
ระหังนอกนะครับ
วันนี้วันจันทร์วันหยุดวันที่ 3 เดือนมิถุนายน 2567 นะคะ
จากชุมพวง ตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัด นครราชสีมา
วันนี้เรามา
เนี่ยเอ้ยผมได้หนังสือท่านพระครูเราอยู่เนาะ
เยี่ยมชมวัด ไตรสามัคคีนะคะ
จากชุมพวงนะแม่นะ
เกาะนาคเมืองบาดาลที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัด
ครับเมื่อละบ่อยท่านพระครูจันทประทุมมาพร
ศรีสะเกษนะคะมาดูบรรยากาศตอนนี้นะคะก่อนเที่ยง
เจ้าคณะอำเภอ ชุมพวงนะแม่นะ ขอบคุณ
เวลาประมาณ 11
กับพี่น้องของเราที่มาจากชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
โมง30 นาทีนะคะนี่คือบรรยากาศทั่วๆไป ที่วัดไตรสามัคคีนะคะ
นางจำเนียนนะครับหงเกลือ
คุณหนูก็เพิ่งมาเที่ยว
จากบ้านตา
ครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
เสือ
เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ตาวัง บ้านตาวังตำบลตาวัง นะครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์100 บาท
มาถึงแล้วเกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ
นายพินิจ นาง ดารุณี
อันนี้ของเศรษฐีใจบุญนะคะ
สมบัติอย่างน้อยเนี่ยสมบัติกำไรบ่แม่
ของใหญ่เศรษฐีใจบุญนะคะ
นะครับจากบ้านดง
ดูบรรยากาศ
จังหวัดอุดรธานี100 บาท
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็จะร้อนนะคะ
ต้นอำเภอบ้านดุง อันผิดนะแม่เนาะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ร้อนหน่อยนะคะ
100 บาท จากนั้นนายวัฒนา น่าจะเป็นอ่างรีหรืออ่างสี
บรรยากาศโดยทั่วๆไปก็จะมีประมาณนี้นะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร100 บาท
ข้างในก็ มีพญานาค
นางโทษนายสำราญบุญกันนางนวลศรีนางสาวเบญจวรรณนะครับ
หลังก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ
นางสาวสิริวรรณ
ข้างหลังกำลังก่อสร้าง แล้วก็มีที่จอดรถข้างในด้วยนะคะ
บุญกัน นายเฉลิมพงษ์
หน้าวัดนี้จะมีร้านอาหารแล้วก็มีที่จอดรถฟรีนะคะ
ทองเนตรบลูกนายปรีดี นะครับวินาโร รวมเป็นปัจจัยพี่น้องของเรา นะครับ 300 บาทขอบค
ลั่นของไหมลั่นของไหมุ
ณนะลูกนะ
พ่อลั่นของไหม
ที่เดินทางกันมาตอนนี้หลานน้อยกำลังเขียน
ลั่นของไหมจ๊ะ
แผ่นทองเอาไว้อยู่
ลั่นของตีของไหม3 ทีปะแล้ว
ขอบคุณน้ำใจพี่น้องของเราจากใกล้ไกลที่ใดก็ตาม
หนูก็ นั่นไงตีหนูกำลังถ่ายคลิปอยู่ไปตีปะ
นะครับมีโอกาสวาสนาก็เดินทางกันมาแต่งบุญต่อก่อบุญเสริม
เดี๋ยวให้พ่อชาติไป ตีของนะคะ
เพิ่มบุญเอาไว้เป็นน้ำใจอันสำคัญขอบคุณนะครับและบุญกุศลพี่น้องของเราที่เดินทางกันมา
ไปจะได้เป็นเศรษฐีค่ะเศรษฐีใจบุญค่ะสาธุขอให้ลูกได้เป็นเศรษฐีนะคะ
ด้วยความตั้งจิตตั้งใจจากใครใกล้ไกล
อ้าว หนึ่ง ตีต้องโมงงานโมงนั่นน่ะ
ที่ไหนก็ตามนะแม่นะจะเป็นพี่น้องของเราจากนครราชสีมา
3
และพี่น้องของเราจากบนศรีสะเกษก็ดี
ครบยัง
นะครับทุกคนเดินทางมาด้วยความตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญกุศลของเราที่ได้ทำเอาไว้ กราบอนุโมทนาเป็นปัตตา
ให้หนูตีมั่ง
อนุโมทนาใหม่ให้บุญกุศลพี่น้องของเราที่ทำเกิดผลสำเร็
ให้หนูตีมั่งเร็ว มาถือกล้องให้หนูหน่อยหนูจะได้ไปตีของ
จนะครับตามที่พี่น้องของเราปรารถนาเอาไว้
มาถือกล้องให้หนูหน่อย จะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวก็ถ่าย
กราบอนุโมทนาขอให้บุญนั้นเกิดผลสำเร็จ
อ้าวจะได้เป็นเศรษฐีใจ
นะครับกับพี่น้องของเราทุกคนที่เดินทางมาใจสามัคคีขอบคุณนะครับ
สาธุ
คุณหนูอยู่นี่ขึ้นข้างบนนะ ไปขึ้นข้างบนไปขึ้นไปนั่งอากาศดีๆเย็นๆลูกหลานนะครับขึ้นไปนั่งอธิษฐานเด้อ
ว่าจะเรียกคู่หนูตกใจหมด พอละ
นะครับกราบน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงปู่ด้วยลูกขึ้นไปนะลูกนะ
ขอบคุณสำหรับมาชม ขอบคุณที่มาติดชมต้องครูหนูสาพีนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไปกันหมดทุกคนเหรอลูก มีหมองนั่งเย็นๆอากาศดีๆอยู่ลูกนะครับพัดลม พระหลวงปู่สวยๆงามๆมีถ้ำด้วยลูกด้านหลัง ไปดูไปกราบได้นะลูกนะ